ขอขอบคุณทุกคนเลยครับที่สั่งไปปลูกกันนะครับ สำหรับลำไยอีดอต้นเตี้ยต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับ ซึ่งในตะกร้าพี่น้องจะได้ไป 2 ต้นนะครับ ต้นความสูงอยู่ที่ประมาณ 30 เซนพี่น้องครับ ต้นบ่ใหญ่นะครับผม หาเฮาก็เอาไปเลี้ยงไว้จักหน่อยนะครับ ก็ลงปลูกได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ เหมาะสมกับราคา มันจะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอดพี่น้องครับ ซึ่งลำไยอีดอนะครับ เนื้อมันจะหวานกรอบเลยนะครับ หวานฉ่ำๆแบบนี้เลยครับผม เนื้อหลายเม็ดหน่อยนะครับ ผมปลูกแค่ 2 ปีพี่น้องครับ ต้นแค่นี้นะครับ ติดดอกชุดแรก ติดหมากชุดแรกแล้วพี่น้องครับ เห็นว่ามันปลูกง่ายนะครับ ทนต่อโรคนะครับผม บ่ว่าจะฝนตกต่อเนื่องเป็นอาทิตย์มันก็บ่เป็นโรคพี่น้องครับ แนะนำเลยนะครับ เอาไปปลูกกินเองนะครับผม ลำไยอีดอต้นเตี้ยนะครับ ต้นพันธุ์เสียบยอด สินค้าตรงปก ดูจากที่รีวิวได้พี่น้องครับ ต้นพันธุ์พี่น้องไปจะสูงประมาณ 30 เซนติเมตรประมาณนี้นะครับผม ได้ไป 2 ต้นในราคา 100 กว่าบาทพี่น้องครับ หวานมากพี่น้องครับ ปีนี้ลำไยออกหลายพี่น้องครับ ล้นตลาดเลยนะครับ ออกดกทุกสายพันธุ์นะครับ ขนาดลำไยอีดอต้นเตี้ยของผม 2 ปี ก็ยังออกหมากเลยพี่น้องครับ หากพี่น้องตามหาลำไยพันธุ์อีดอต้นเตี้ยนะครับ เสียบยอด แนะนำจากร้านนี้ สินค้าดีมีคุณภาพ สินค้าตรงปก แพ็กเกจไปอย่างดี จิ้มที่ข้างล่างครับ